สวัสดีครับ วันนี้ครับมาอยู่กับผมครับที่ไหนนะครับมาดู สายโหไปแล้วครับ อันนี้แต่งนิดนึงครับ มีกันฝุ่นแล้วก็ กระจก ไฟข้างบนแล้วก็ปัดน้ำฝน แล้วก็ฟิล์มกระจก สำหรับเจ้าฮีโน่ห้าร้อยคันนี้ แต่งชุดหน้านิดหนึ่งครับจัดทรงครับผม เพื่อความสวยงามและบันเทิงครับ โอ้ดูซาวเลย โอ้ จะนับเมเตนี่บัด เออทอลหุยทอลหุยเลยจีกมือบะ อุ้ย เสียงนิ่มมากเลยครับเบาหวัง ดึงนี่แบบ ฟืบ แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับดูอะ แบบแรงเบามากเลยครับ เป็นเพราะมันใหญ่หรือเปล่าดูอะ ดึงแบบ ง่ายมากเลย ดูการตัก ไม่มีอะไรขัดข้องเลยแบบทนหุยแบบปรืดดะกรูม โอ้เบามากเลยเบาวอย ดูอะ จกนี่แป๊บ มาดูการดึงนี่สโลว์ขึ้น โอ้ง่ายมากเลย เหมือนแบบ ไม่มีแรงปะทะอะไรเลย สำหรับคันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ โอ้ นี่นี่มาดูครับไม่เชื่อมาดูกัน ดึงแบบ เบามากครับ อ๋อรุ่นใหญ่มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับดู โอ้เสียมาแล้วเนอะโอเค โอเคไม่ไถแล้วเดินมา มาดู อุ้ยดึงแบบ ไม่มีอะไรขัดข้องเลยครับดูจก จกแล้วก็ดึงดูอะ โอ้มันห้อยลู่เลย โอเคระวังรถเนอะระวังเนอะมือเดินนะนี่ นี่มาดูผลงานลูกชาย ระวังตกสระเนอะ มือมือไมโครพังเนอะระวังเนอะนะ เนี่ยครับนั่นเดี๋ยวดึง โอ้ยแบบ แบบดึงแบบง่ายเลยปรื๊ดแบบ ไม่ต้องเร่งแบบ เหมือนเจ้าคันร้อยยี่ร้อยสี่อย่างเนี้ยดูอะ มาดูกัน ขนาดดินแข็งๆนี่แบบ เบามากเลยครับดูครับ โอ้ย เบาแบบ เพลินครับดึงแบบเพลินมากเลย ระวังนะระวัง <laughs> เออระวังตกสระเนอะ <laughs> โอ้มาดู <laughs> ระวังตกสระปลุงนี่เสร็จเลย นี่นี่นี่ อันว่าคุมมาคุมลูกชายโอ้ นี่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  มาดู โอ้เบาวับ ไปยืน <laughs> มันจะยืนแกจะยืนได้กี่นาทีโอ้ เออไม่ธรรมดาเลย <laughs> ระวังตกสระแล้วครับปรุงนี่เสร็จเลยนี่ <laughs> ต้องกินยากินยาเส้นเนื้อครับตกสระเร็ว <laughs> นี่ขนาดแดดร้อนเนี่ยโอ้ ออกวันแรกก็ได้งานเลยนะครับ งานเอาไม่ทันเลยดูอะ โอ้ มาชมต่อครับ ดึงดึงสโลปแบบ ง่ายง่ายเลย แล้วไม่ต้องเร่งเครื่องแรงครับแบบ ฟิวฟิวเลยนะครับ เนี่ยครับดู การจกแบบ ดูอะ จกแบบลื่นไหลนะครับ ไม่แบบ อืดๆครับแบบทนหุยอะ ขุดแบบสบายเลยฟรุบฟรุบฟรุบ เพลินมากครับ ดูอะ สั่งได้เลยครับเอาแบบไหนครับดูโอ้ยแน่นๆเลย ใส่เนื้อเนื้อเต็มๆนะครับนี่โอ้ย คำโตๆแล้วครับสำหรับรับประทานอาหารนี่ก็บอกคำโตๆสบายเลยครับ โอ้โห สุดเลย ดึงแบบ โอ้ ไม่มีการตะกุกตะกักเลยสะดุดสะดุดไม่มีครับ จบทีเดียวรู้เรื่องเลยครับจบเลย ใส่แบบ สุดเลย จบ จบเลย ปุ้งกี้หนึ่งรู้เรื่องเลยครับจบแบบ สบายมากเลย มาดูครับมาดูนี่ ดูอะดูอะ ตักแบบ ง่ายเลยครับโอ้ยเหมือนตัก ข้าวในเก่งครับผม ง่ายแบบ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ